14 สิงหาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 15 นาฬิกาของวันนี้ครับ เราจะมาทำการฟื้นฟูทุเรียนต้นนี้นะครับ เราปลูกได้ 1 ปี 2 เดือน ปรากฏว่าในช่วงฤดูฝนที่ตกชุกๆ ในช่วงกรกฎามาหาสิงหาเนี่ย ก่อให้เกิดสภาพรากด้านล่างเนี่ยน่าจะอ่อนแอ เนื่องจากว่าดินแฉะไม่ได้รับแสงแดดนาน วิธีการแก้นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าดินเขาแฉะระบบรากเขาอ่อนแอ วิธีการในการแก้ไขก็คือเราจะใช้จุลินทรีย์ผงตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นระบบรากนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็จะโรยไปบางๆ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นรากบำรุงราก แล้วก็เป็นการปราบเชื้อราไปในตัว เพราะว่าจากนี้ไปก็จะทำให้เกิดฝน หรือว่าฝนตกน้อยลงนั่นเองนะครับ วิธีการนี้ก็จะเป็นการช่วยแบบง่ายๆ ไปก่อนนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เราถึงจะใช้น้ำหมักมาพ่นตาม เหตุที่เราทำอย่างนี้ก็ด้วยเหตุผลอยู่ 2 ประการนะครับ ประการที่ 1 เราใช้จุลินทรีย์ผงเนี่ยเพื่อที่เป็นการปราบเชื้อรา แล้วก็เพื่อที่จะเป็นการฟื้นฟูกระตุ้นระบบราก ประการที่ 2 ก็คือเราจะใช้น้ำหมักมาพ่นทางดินนะครับ รวมทั้งน้ำส้มควันไม้พ่นดูแลยอดอ่อน ซึ่งขณะนี้อ่อนแอนะครับ จังหวะที่ใบอ่อนแอแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้แมลงต่างๆ มารุมมาตุ้มได้นะครับ แมลงที่จะมารบกวนทุเรียนในช่วงนี้ก็จะเป็นเพลี้ยไฟแล้วก็เชื้อราส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการเอาน้ำส้มควันไม้ แล้วก็เอาน้ำหมักมาทำการพ่นนะครับ ประคองไว้ครับกว่าจะหมดฤดูฝน แล้วก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวนั้น รากเขาก็คงจะแข็งแรงขึ้น เมื่อเราพ่นน้ำหมักใส่ทางดินไปก็จะทำให้รากนำน้ำหมักนั้นไปกินไปใช้บำรุงต่อไป ต้นนี้อนาคตข้างหน้าถ้าหากว่าใบไม่ไหวนะครับ ด้านหน้านั้น ด้านบนนั้นเราอาจจะตัดยอด เพราะว่าสภาพข้างล่างนี้ดูแล้วมันยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร และก็สิ่งที่เราจะตัดยอดได้ก็ต่อเมื่อหนึ่ง รอให้ระบบรากเขาฟื้น ระบบรากเขาฟื้น ใบเขาเริ่มมีลักษณะหนาขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น ช่วงนั้นเราตัดยอดได้ ประโยชน์ของการตัดยอดก็คือเมื่อเราตัดแล้วจะทำให้กิ่งอวบขึ้น ลำต้นอวบขึ้นนั่นเองนะครับ ต้นนี้ก็เราจะประคองเอาให้รอดในช่วงฤดูฝนนี้ไปก่อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ